กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรเกาหลีบอกว่าติดต่อไป 20-30 ครั้งตำรวจรับแบบเคลียร์ด้วยนะ6 ครั้ง ไม่แปลก พลตำรวจเอกจากประเทศไทยรองผบตรไป ถูกหิ้วลงมาได้ด้วย
ใช่
มันกล้าขนาดนั้นเหรอบิ๊กโจ๊ก
ใช่
มันทำยังไงมันหิ้วเราลงมาเลยเหรอ
ก็อย่างนี้นะฮะ ผมทำผิดเงื่อนไขเขาเพราะเขาบอกว่าไม่ให้ผมพูดถูกไหมครับให้ไปดูเฉยๆแต่ผมดันไปพูดถูกไหมดันไปพูดกับคนไทยว่า
ให้ไปดูเฉยๆ
ใครไม่อยากกลับเนี่ยต่อไปจะไม่มีนายพลแบบผมมาอีกแล้วนะ นะครับมันก็ยกมือหมดถูกไหมยกมือคืออยากกลับหมดเพราะถูกบังคับ ถูกซ้อมถูกอะไรต่างๆผมรู้นะฮะก็พอลงมาก็นำมาสู่การพูดการเจรจานะแต่นี่แทนที่ ไอ้ผู้การกัมพูชาเนี่ยมันจะช่วยผมว่าเฮ้ย ไอ้พวกนี้มันอยากกลับคุณก็ต้องให้กลับ
เป็นตำรวจเหมือนกันต้องรักษากฎหมายด้วยวะ
ต้องรักษากฎหมายไอ้ผู้การก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยไปเจรจากับไอ้เจ้าของคนจีน <laughs> ผมก็เลยนำไปสู่การเจรจาผมก็ลงคุยกับเขาข้างล่างใช่ไหมมันก็บอกผมว่า <coughs> เอากลับได้ทั้งหมดนะแต่หัวละแสน มันบอกให้ผมจ่ายหัวละแสน
พี่เป็นตำรวจนะ
ใช่มันบอก
รีดค่าไถ่จากตำรวจ
อะไรก็ถ่ายตำรวจใช่มันบอกผมจ่ายหัวละแสนทีนี้ ผมก็ กวนมันอ่ะผมก็บอกว่า เอางี้ได้ไหมเดี๋ยว เอาทั้ง26 27คนเนี่ยกลับก่อน แล้วผมจ่ายหมดแต่ผมเซ็นติดไว้ก่อนแล้วกันใช่ไหม
แปะโป้งไว้ก่อน
ผมเซ็นไว้ก่อนนะผมก็กลัวมาผมรู้ไม่ให้หรอกใช่ไหม มันก็ไม่ให้มันก็โวยวายผมก็บอกว่าเอางี้แล้วกันคือผมก็เลือกขึ้นหน้าแล้วเพราะว่านี่คนไทยมันเดือดร้อนอ่ะถูกไหมเรามาแล้วไม่เอากลับไปได้ยังไงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้เขาเดือดร้อนอ่ะกลับไปผมก็นอนไม่หลับไปถูกไหมเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ผมก็เลย บอกเขาว่าเฮ้ยผมก็เลยบอกไอ้ผู้การเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าไม่ให้ผมกลับนะนี่ข้างหลังผมเนี่ยนักข่าวบานเลยนะ NGO แม่งเต็มไปหมดเลย
อืม
นะเอางี้เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่ สักพัก ก็ ลูกน้องผมอะที่เป็นมาจากสถานทูตไทยเขาบอกว่าเขาเห็นในผู้การคนนี้โทรรายงานผู้ใหญ่ของเขา
อืม
เหมือนว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องมีราว
อ่า
ให้เอากลับไปดีกว่า
มันจะอื้อฉาวแล้วนะ
อื้อเช้าใช่ไหมก็เลยยอมให้ผมเอากลับไป27คนเนี่ยคือแค่นี้แต่ตอนหลังมันไม่เหมือนเดิมแล้วไง
ครับ
เป็นสิ่งที่บอกว่ามันมีผลประโยชน์เข้ามาหลังจากสถานการณ์โควิด นะมีการเช่าตึกทำคอลเซ็นเตอร์อย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
เต็มรูปแบบทั้งปอยเปตโดยเฉพาะปอยเปตก็มีเยอะนะแล้วรูปแบบของเขาคือว่า คนที่เป็น ข้าราชการนะก็เอาตึกเอาบ้านตัวเองไปให้คนจีนเช่า เขามีรายได้
ครบวงจรเลย
ครบวงจรทำสูตรนะทำคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกนี้ก็เก็บค่าเช่าเพราะค่าเช่ามันให้แพงไง
ครับ
ถูกไหมฮะเนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย
ครับ ทีนี้พอมันเป็นข้าราชการเอาให้ตอบ
ใช่
พอมันให้คนจีนเช่า
ใช่
คนจีนจ่ายแพง
จ่ายแพง
เวลาใครจะไปจับไปอะไรมันก็
ไม่กล้า
เกียร์ว่างอย่างเดียว
เกี่ยวว่างอย่างเดียว
เพราะมันก็รับกับเขาด้วย
รับกับเขาด้วยเนี่ยมันอยู่อย่างนี้
ทีนี้ ถามตรงนี้นิดเดียวนะเดี๋ยวจะกลับมาเมืองไทยแล้วไปเขมร
ครับ ครับ ครับครับ
ตอนที่ไปอ่ะ ไปเห็นที่ศรีอนุวิวตอนนั้นใช่ไหมมันมีบ่อนละมันมีคอลเซ็นเตอร์ไปปอยเป็ดไปอะไรเนี่ยนะ
ครับ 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 ครับครับ
มีนักการเมืองไทยเป็นเจ้าของบ่อนบ้างไหมถามจริงๆ
เอาถามจริงตอบจริงว่ามีนักการเมืองไทยเป็นเจ้าของบ่อนนะครับแต่ว่าอย่างนี้ ต้องยอมรับอย่างว่ามีทั้งเป็นเจ้าของเป็นหุ้นส่วนนะครับแต่ต้องยอมรับว่า บ่อนเนี่ยมันเปิดโดยถูกกฎหมายไงเพราะบ่อนฝั่งนู้นมันเปิดโดยถูกกฎหมายคือเป็นเจ้าของบ่อนนั้นทำได้ไง
คือตอนนั้นน่ะเราต้องพูดงี้ก่อน 8-9 ปีแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวบ่อนที่เราเรียกบ่อนเนี่ยมันคือตึกที่เรียกว่าคาสิโน
ตึก คาสิโนใช่
ใครจะเล่นต้องเดินเข้าไปแลกชิป
เล่น ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนั้นบ่อนออนไลน์แพร่หลายยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนหลังรูปแบบมันเปลี่ยนไง
เข้าใจ
คือ เมื่อก่อนนักธุรกิจนักอะไรต่างๆไปลงทุนได้
อ่า
เป็นเจ้าของบ่อนถูกไหมก็ทำได้ถูกกฎหมายเพราะว่าบ้านเรามันเปิดไม่ได้ก็ไปเปิดบ้านเขา
ฮะ อ่า
ทีนี้ต่อมามันกลายพันธุ์ มันกลายพันธุ์ก็คืออะไรอ่ะก็ วันนี้มันกลายพันธุ์คือไปทำเว็บพนัน
บ่อนออนไลน์ละทีนี้เป็นบ่อนออนไลน์ละ
ทำคอลเซ็นเตอร์นะทำเว็บพนันทำคอลเซ็นเตอร์ ก็เหมือนที่ ผมดูรายการท่านสุรารัตน์พูด
อืม
นะ ก็เอาเงินจากเว็บพนันคอลเซ็นเตอร์ มาเป็นน้ำเลี้ยง ใช้ในการหาเสียงของพรรคการเมือง ของประเทศไทย
หมายความว่า เมื่อกี้คำถามผมคือเจ้าของบ่อนเป็นนักการเมืองไทยไหม
ครับ
มี
มี
ตอนแรกเปิดเป็นคาสิโน
ครับ
คนจะเล่นเข้าไปแลกชิป
ครับ
มีห้องนอนให้มีข้าวกินหมดตัวก็กลับบ้าน
ครับ ถูกต้อง
ตอนหลังเจ้าของบ่อนเนี่ยแปลงร่างเป็นบ่อนออนไลน์
ออนไลน์เป็นเว็บพนัน
แล้วก็มาทางโทรศัพท์
ถูกต้องเว็บพนัน
รายได้ก็วิ่งตรงไปนู่น
วิ่งตรงไปนู่น
เขาผ่านยังไงบิ๊กโจ๊กคริปโต
เขา
โอนบัญชีม้าทอง
มีหลายเพศนะหนึ่งนะถ้าบ่อนฝั่งปอยเปตเนี่ยนะเขาจะใช้คนข้ามมาหยอดตู้ เอาเงินเนี่ยมาหยอดตู้ มาหยอดตู้ที่สระแก้ว
คืออันนี้ได้เงินจากคาสิโน
ถูกต้องไม่ได้เงินจากเว็บพนันเนี่ยแหละ
เอามาหยอด
ก็เอามาหยอดตู้ หยอดตู้ทุกวัน
ตู้ในที่นี้คือ
หยอดตู้ ATM
อ๋อฝาก
ฝาก ข้ามมาทุกวัน
อันนี้ฟอกตรงๆเลย
ตรงๆเอาข้ามมาทุกวันแล้วก็โอนมันจะมี 3-4 ต่อนะ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะแต่วิธีการนี้จะง่ายสุด เพราะว่าไอ้คนมันจะวิ่งมาโอนทุกวัน
ฮะ
นะวันก็วันละ5 ล้าน6 ล้านแล้วแต่
ฮะ
นะอยู่มาเนี้ยนะฮะ10 ล้าน ก็จะเป็นเงินที่เอามาใช้ในการเมือง ผมยกตัวอย่างเช่นสงขลาบ้านผมเห็นไหม สงขลาบ้านผมมีข่าวอื้อฉาวเยอะแยะไปหมดใช่ไหมนักการเมืองเอาเงินเว็บพนันมาเล่นการเมือง นะผมไม่เอ่ยชื่อนะครับนะแต่วันนี้มันกลายพันธุ์ไปเป็นอย่างนี้หมด
อืมอืม
มันก็เลยทำให้การเมืองมันไม่ สะอาด
อืม
ถูกไหมเพราะว่าใช้เงินจากเว็บพนันมาหล่อเลี้ยง
ฮะอ่า
ถูกไหมครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มันก็ไม่มีการไป
อ่า
บังคับใช้กฎหมายจับอย่างจริงจังเอางี้ผมต้องใช้พูดอย่างนี้ว่า
ฮะ
จะเป็นคอลเซ็นเตอร์เป็นเว็บพนันนะฮะ ตราบใดก็ตามที่ไม่ ไปจับนอกประเทศเนี่ยนะ ไม่มีทางสำเร็จหรอกแต่ว่าจะพูดแบบหลักกฎหมายได้เฮ้ยผมไม่มีอำนาจจับ นอกอาณาธิปไตยของประเทศไทยพูดถูกแต่ว่าเราใช้การบูรณาการแบบผมทำได้ ถูกไหมครับ
ครับ
นะ
อ่า
คือวันนี้ เราต้องเข้าใจว่าตำรวจทั้งโลกเนี่ย
ฮะ
นะ เป็นพวกเดียวกัน
อ่าอ่า
ถูกไหมครับแต่แน่นอนตำรวจประเทศด้อยพัฒนาเขาก็มีผลประโยชน์
ฮะ ครับ
แต่ว่ามันอยู่ที่เราต้องไปคุยกับเขาว่า
อืม
เอางี้ได้ไหม ทั้งหมดเนี่ยนะเราขอเฉพาะคนไทย กับ
โอเค
ส่วนคนชาติอื่นเราไม่ยุ่ง
อ่าอ่า
ถูกไหม
อ่า
มันต้องมีวิธีการพูดคุย
ครับ
ใช่ไหมครับเอาให้ผมเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ย ตอนท้ายๆเนี่ยประมาณ 3-4 ปีที่ผมจะถูกออกนะครับผมก็ไปทำงานผมเล่าให้ฟังว่า ผมสืบจนรู้ว่ามีคนไทยถูกกักขังอยู่ประมาณ 3,000 กว่าคน 3,000 กว่าคนนะทั้งพนมเปญศรีนุวิล ผมก็กราบเรียนท่านนายกประยุทธ์ ท่านนายกประยุทธ์ก็เลยผมก็หารือกับท่านว่าท่านเราเอาเสียที เอากลับมาให้หมดเลยใช่ไหมไอ้ 3,000 กว่าคนเนี่ย ท่านก็ถามผมว่าเอ๊ะจะเอายังไงผมบอกเอาเรือรับเลย ก็เลยท่านนายกประยุทธ์ก็เลยสั่งผบ.ทร.พี่เท่าชื่อพี่เท่าอะนะ เอาเรือจากกินนฤเบศเตรียมเลยเพราะเรือจากกินนฤเบศสามารถบรรจุได้
อืม
3,000 กว่าคน
อืม
ก็เตรียมไป ขึ้นที่ท่าเรือ
ไปที่ท่าเรือศรีอนุวิลเลย
ศรีนุวิล เราก็เตรียมมาแล้วเพราะว่าที่ผมมั่นใจเพราะว่าผมคุยกับผบ.ตร.เขาตลอดใช่ไหมฮะแต่ว่าพอไปมันหนังคนละม้วนจากเรามีเป้าหมาย
อ่า
3,000 กว่าได้มา27 คนเนี่ยที่ผมบอก
อันนี้เข้าใจละ
ครับ
นับจากวินาทีนี้ความเร้าใจกำลังจะเกิดแล้ว
ครับครับ ครับครับครับ
คือพอฟังแล้วอ่ะ อย่างที่ผมย้ำอีกทีนะครับมันจะต้องมีคนถือกฎหมายอยู่เบื้องหลัง
ครับ ใช่ใช่ใช่
นะ อยู่ๆแปลงร่างเป็นบ่อนออนไลน์
ครับ
แต่ในประเทศไทยถามตรงๆนะบิ๊กโจ๊ก เราเห็นปฏิบัติการผมพูดได้ใช่ไหมปฏิบัติการวานเกยตื้น
ได้เลยครับ ครับ
จับนายบ่อนออนไลน์นะ
จำเหมือนกับเตือนจำได้ออนไลน์ใช่
เราเห็นสารวัตรนั้น
ครับ
เราเห็นลูกบุญธรรมนายตำรวจคนนี้เราเห็น มันเป็นนายบ่อนออนไลน์อยู่ในประเทศไทยมันไม่เห็นตั้งบ่อนอยู่ที่เมืองนอกอย่างที่บิ๊กโจ๊กว่าเลยตำรวจไทยมองไม่เห็นหรอผมถามจริงๆ
ถูก ครับ คือมันก็มีปัญหาเหมือนที่ผม ได้เปิดเส้นเงินออกมานะที่ผ่านมานะโดยผมไลฟ์สดนะครับนะเราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าเป็นการปฏิบัติการวาฬเกยตื้นก็ตามนะต่อมาก็มีการพอจับแล้วก็เคลียร์กันนะก็จ่ายสตังค์กันนะจนนำมาสู่อะไรครับ นำมาสู่เรื่อง เว็บพนันเป้รักผู้การเท่าไหร่จ่าย140 ล้าน
นิดเดียวนะครับวานเกยตื้น
ครับ
ถ้าผมผิดแก้นะ มันมีการจับกุม
ใช่
เครือข่ายเว็บพนันใหญ่มากนะคุณผู้ชม
ใหญ่มากถูกต้อง
กำลังจะเขาเรียกอะไรดำเนินคดีใช่ไหม
ครับ ใช่
มีอภินิหารเขาว่ากันว่า300 กิโลปล่อยคืนนั้นเลยจริงไหม
ปล่อยคืน ผมทราบว่าเป็นอย่างนั้นนะผมทราบว่าเป็นอย่างนั้นผมทราบแต่ว่ายอดเงินเนี่ยผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยพวกนี้
300 กิโล
มันสู้หมดแหละนะครับนะแต่จะถามว่าตัวผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยต้อง คือ ต้องรู้จักพอนะครับนะแล้วต้องมีความซื่อสัตย์ในอาชีพตัวเองคือพูดง่ายๆว่าต้องมีอุดมการณ์นะครับนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันชนะใจตัวเองไม่ได้เพราะเงินมันเยอะ
คือเงินมันเยอะอย่างนั้นจริง
เงินมันเยอะ
มันหาได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงจริงๆเหรอ
อ้าวใช่ก็ดูจริงครับก็ดูอย่างเป้เนี่ย เป้เนี่ยตอนแรกเขาให้การผมว่าตำรวจเนี่ย เขาพร้อมจ่าย50แต่ตำรวจจะเอา140เขาใช้เวลาแค่วันเดียวเขาได้เลย140แต่เขาโกรธแค้นตำรวจเพราะว่าตำรวจไป ไล่บี้ไปขู่พ่อเขาจนพ่อเขาเส้นเลือดสมองแตกเขาเลยหลังชนฝาก็สู้ก็เลยมาแจ้งความดำเนินคดีตำรวจ เห็นไหมครับ
เป้รักผู้การเนี่ย <laughs> อันนี้140 ล้านบาทเนี่ยเขามีอัตราคิดกันยังไงเหรอว่าต้องคดีนี้ต้อง140 ล้านผมถามพี่โจ๊กหน่อย
อย่างนี้ คดีเป้เนี่ยตัวละครเนี่ยในการ เรียกเงิน นะไม่ใช่คือตำรวจเป็นคนกำกับ แต่ว่ามันจะมีตัวละครเป็นคนนอก ชื่อนายบอเงี้ยนะชื่อนายบอ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วกันละชื่อนายบอ
ใกล้ละใกล้ละ
นายบอเนี่ยก็จะเป็นคนตั้งอัตรา นะเพราะนายบอก็มาจากเรื่องไอ้วานเกยตื้น ถูกไหม
อ๋อรู้ละเส้นทางเป็นยังไง
เข้าใจไหมฮะเพราะนายบอก็เป็นคนเรียกเงินเรื่องวานเกยตื้นนายบอก็มา คดีเป้อีก ก็50ไม่เอาก็จะเอา140
อ๋อตอนแรก50 ล้าน
ใช่ครับ
กี่คนฮะโทษที กรณีเป้รักผู้การนี่ผู้ต้องหากี่คน
ผู้ต้องหามี ประมาณ10 14 15 คนนะ
เฉลี่ยคนละ10 ล้าน
ใช่ ไม่มันเขาเรียกว่าไม่คือผู้ใช่ครับตัวผู้หาแต่ว่า เส้นเงินเนี่ยมันไปไม่กี่ที่หรอก ที่มันไปอ่ะไอ้ลูกน้องไม่ค่อยได้หรอกมันไปที่เจ้านายหมด
บิ๊กโจ๊ก อันนี้ถามแบบ
ครับ
ถ้า เลี่ยงชื่อได้แต่ถ้าอันไหนเล่าได้เล่าเลยนะครับเอางี้ช้าช้า
ได้เรียกชื่อ ได้ครับ
เมื่อเทียบกับที่เขมร
ครับ
ตำรวจผบ.ตร.เขมรรู้แล้วว่าเขารีดเงินจาก call center ได้
ครับ
ส่วยมายังไงอะไรยังไงตำรวจไทยก็เก่งในการรีดส่วยเหมือนกันไหม
พอกัน แต่นี้อย่างนี้ ตำรวจไทยเนี่ยผมต้องเรียนว่า ไม่ได้ทุกคนเนี่ยผมยืนยันนะ เอางี้มันมีอยู่กลุ่มเดียวเท่านั้นน่ะ มันมีอยู่กลุ่มเดียวอ่ะที่คืออย่างนี้ผมต้องเรียนว่า ตำรวจยุคโบราณจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใครไปเรียกรับ โอ้โห ผมว่า50 ล้านก็เยอะนะ
โอ้โห
อันนี้ยังเอา140อีกโอ้โหผมว่ามันบ้าไปแล้วถูกไหม
50 ล้านนี่อยู่กันได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ
ถูกไหมทีนี้ผมว่ามันมีอยู่กลุ่มเดียวอ่ะถูกไหมครับไอ้คนอื่นมันไม่ได้กับเขาหรอก แต่ทีนี้มันเป็นกลุ่มที่อยู่ข้างบน กลุ่มที่เป็นผู้มีอำนาจถูกไหมครับแต่ถามว่าเรื่องการเรียกรับมันก็เหมือนกัมพูชาแหละ
ฮะ
เหมือนกัน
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 คือพอเห็นตัวเงิน
ครับ
เห็นว่าพวกคุณทำเงินได้แค่หมายถึงพวกนายบ่อนทำเงินได้มากแค่ไหน
ถูก ใช่ ใช่
เอาอย่างนั้นโทษนะ ที่เขาพูดกันนะ ตอนบิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจต้องเคยได้ยินนะโธ่จริงๆอ่ะรายชื่อทั้งหมดอ่ะอยู่ในมืออยู่แล้วกูจะจับใครวันไหนแค่นั้นเองจริงไหมเอา
อ้าวถูกครับคืออย่างนี้
เฮ้ย
คืออย่างนี้คือถามว่าเว็บพนันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดอะนะถ้าผมมีอำนาจเนี่ย ผมจับ2 วันหมด เพราะเรามีข้อมูลอยู่แล้วถูกไหมครับมันไม่ใช่เป็น อะไรครับเป็นคนร้ายหลบหนีหมายจับที่จับยากมากไอ้พวกนี้มันเป็นเป้านิ่ง คือ2 วันมันก็จับหมดแต่ทุกวันนี้ที่มันจับไม่หมดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์เข้ามา
เสียนี้เจ้าของเว็บ มาแล้ว
<laughs> ถูก
666เสียนี้เจ้าของเว็บไปแล้ว
ใช่
สุสานสุสานสุสานเรารู้หมดเลยเหรอ
ถูก รู้หมดรู้หมดเรารู้หมดคืออย่างนี้ฮะถามว่าวิธีการจับเนี่ยนะเราไม่ต้องเว็บเนี่ยทุกวันนี้มันมี 40,000 กว่าเว็บ นะ
เชื่อมกับเขมรบ้างไหมไอ้40,000 กว่าเนี่ย
มันเชื่อมไปเชื่อมมาอยู่แล้ว
อ๋อเชื่อมไปเชื่อมมาอยู่แล้วโอ้โหมันมาก
ใช่ครับ ทีนี้มันมี 40,000 เว็บทีนี้ผมต้องเรียนว่าการจับกลุ่มไม่ใช่ทำยากเราเปิดโทรศัพท์เราดูเลยว่าเว็บอันไหนที่เป็นยอดนิยมสมมติว่ามี10เว็บขึ้นมา เราจับ10เว็บนี้ก่อนเลย พอเราจับ10เว็บแต่ถ้าจับเนี่ยคือไม่ใช่ไปจับปลาซีปลาสร้อยนะคือถ้าจับต้องไล่จนถึงใช้มาตรการยึดทรัพย์ คือเห็นอเมริกาไหมฮะวันนี้อเมริกาเนี่ยเขาคือผมต้องเล่าให้ฟังว่า พวกนี้มันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคือเปรียบเทียบย้อนสมัยก่อนที่ชิคาโกเห็นไหมฮะอเมริกาเนี่ยปราบอังคาโปทั้งยิงทั้งฆ่าเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
ไม่ตาย
อืม
นะก็ฟื้นมาใหม่
ฮะ
แต่อังคาโปตายเพราะใช้มาตรการยึดทรัพย์นะมาตรการฟอกเงิน
ทุบกล่องดวงใจ
ยึดทรัพย์หมดตัวถูกไหมครับ
อืม อืม
เหมือนกันวันนี้อเมริกาก็ใช้มาตรการยึดทรัพย์ใช่ไหมเหมือนกันถ้าจะจับเนี่ย10อันเนี่ย ผมทำสมัยก่อนเนี่ยผมใช้มาตรการยึดทรัพย์ร่วมกับปปงหมด
อืม
เพราะในพวกนี้มันตายหมดมันไม่สามารถจะกลับมาเกิดได้ถูกไหมครับเพราะมันอ่อนแอ
ฮะ ครับ
แต่ทีนี้ต้องเข้าใจว่า ถ้าเราจับ10เจ้าแรกนะเราดำเนินการอย่างจริงจังไอ้ที่เหลืออีกเป็นพันนะ มันผวาหมดแหละ
อืม
มันต้องหยุด
อืม
เพราะมันรู้ว่าเฮ้ยเอาจริงเว้ย
ฮะ
เหมือนกันเมื่อไหร่ตำรวจเอาจริงนะเมื่อนั้นไอ้พวกนี้จะหยุดเหมือนกันผมเปรียบเทียบ สมมติว่าในพื้นที่ของ ย่านเขตนี้ ถ้าตำรวจเอาจริงว่า ประชาชนพกปืนและขับรถ เมื่อไหร่ที่ประชาชนโหยแม่งตั้งด่านแม่งเอาจริงไว้จับปืนจริง
เออ เออ
ไม่ใช่จับเมา
อืม
ตรวจจริงค้นจริง
เออเออเออ
เฮ้ยไม่กล้าเอาปืนใส่รถแล้ว
ไม่รับสวย
มารับสวยเห็นไหมเขาพวกนี้มันจะรู้แต่เมื่อไหร่เราหย่อนยานมันก็จะมาอีก มันก็จะอยู่อย่างนี้
ทีนี้เอานะ
ครับ
พอพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ไปที่นู่น
ครับ
ไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาก็เห็นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้
ครับ ครับ
ถามจริงๆนะ เขาก็ต้องมีคนติดต่อเหมือนกันว่าโจ๊กไม่จับได้ไหมเอาถามตรงนี้ก่อนมีไหม
มีครับมี
เอาไป30โลเอาไป50โลมีไหม
มีครับ มี
ตำรวจด้วยกันติดต่อไหม
ตำรวจด้วยกันก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะติดต่อผ่านลูกน้องมานะเพราะว่าเขาถึงเราเขาไม่ถึงหรอกนะครับแต่ทีนี้ผมต้องเรียนนิดนึงว่า
ฮะ อ่า
ในบรรดาตำรวจด้วยกันเนี่ยนะครับหรือเจ้าของเว็บพนันเนี่ยนะเขาจะรู้ว่าตำรวจคนไหนเคลียร์ได้หรือไม่ได้ แต่เขารู้อยู่แล้วว่าเอางี้เจ้าของเว็บพนันเขารู้กันทั้งประเทศว่า สุรเชษฐ์เนี่ย เคลียร์ไม่ได้ คือไอ้เว็บพนันเนี่ยมันจะรู้ว่าตำรวจคนไหนเนี่ยมันจะผสมพันธุ์ได้ เอา
เส้นเงินไปแตะได้ <laughs> ศัพท์เขาเรียกอะไรนะให้เห็นเส้นเงินได้
มันจะเอาตังไปจ่ายได้ มัน ถูกมันจะเอาตังไปให้ได้ไปเคลียร์ได้แต่ทีนี้ผมเนี่ยต้องเรียนตรงว่า
เออ เออ
เว็บพนันเนี่ยผมไม่เอา นะผมเอางี้เป็นเงื่อนไขอันเดียวที่ผมไม่เอาเพราะอะไรครับเพราะเว็บพนันเนี่ยมันทำลายเด็กเยาวชน
อืม
มันทำลายประชาชน
ฮะ
ผมนึงบอกไงว่า วันนี้ถ้ารัฐบาลทำดีๆนะ สู้ ผมไม่ได้ส่งเสริมนะแต่ผมบอกว่าก็ทำคาสิโนให้มันถูกต้อง
ฮะ
แต่ว่าต้องทำให้เหมือนสิงคโปร์นะคือไม่ใช่ไปคาสิโนเหมือนพนมเปญเหมือนพวกนี้นะมันจะมา
อ่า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 
อบายมุขเพียบไปหมดอีก
อ่าอ่า
แต่ต้องทำให้เหมือนสิงคโปร์แล้วก็
ฮะ
เมื่อมีคาสิโนแล้ว ไอ้เว็บพนันเนี่ยผิดกฎหมายมันก็จะหายไปก็เก็บภาษีเสียมันถูกเสีย
ครับ อืม
ถูกไหมเอารายได้เข้ารัฐถูกไหมครับไปส่งเสริม
ฮะ ฮะ
เยาวชนต่างๆถูกไหมครับแล้วก็ไอ้บ่อนต่างๆใน
อ่า
ภูมิภาคต่างๆมันก็จะหายไปหมด
อ่า
ถูกไหมครับนะ
ถูกครับเอานะเดี๋ยวตรงนี้จะพักกันนานนิดนึงนะครับท่านเพราะว่ากลับมาความเร้าใจหนักกว่านั้น
ครับได้เลยครับ
เมื่อเราเห็นแบบนี้ที่เขมรไอ้เส้นเงินมันไปแตะฮุนเซนฮุนมันเนี่ยอะไรเขาไม่แคร์อยู่แล้วเพราะเขา
ครับ ครับ
ระดับสั่งการได้หมด
ครับ
ที่เมืองไทย คนเขามักจะบอกว่าเวลาเส้นเงินไปแตะเนี่ยคุณไปแกล้งเขาหรือเปล่าแล้วพอเส้นเงินแตะแล้วมันบอกอีกไหมว่าพอเงินเข้าปุ๊บเขาเอาเงินไปทำอะไรกันส่วนใหญ่บอกได้ไหม
ครับ บอกได้ครับ
อยู่ดีกินดีโปรโมชั่นสุดพิเศษเดี๋ยวรีบกลับมากันครับสักครู่เดียว